และกลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับประสบการณ์สยองขวัญแต่วันนี้ต้องบอกนะครับว่ามีความพิเศษเพราะเรามีสามตัวท็อปที่เป็นนักเล่าเรื่องผีที่คนชื่นชอบมากที่สุดนั่งอยู่กับเราตรงนี้ครับในรายการคนติดผีครับ
ติดแล้วนะครับพี่
ติดผีครับติดผี
นี่ผมได้ยินแค่พี่พูดสามสิบประโยคผมก็เริ่ม
ขนลุก
เริ่มขนลุกไหม
กลัวแล้วกลัวครับพี่
วันนี้เราจริงจังเลยนะ
ครับ
นั่งเล่าเรื่องผีกันแบบจริงจังแต่ก่อนที่ไปเรื่องผีถามก่อนแต่ละคนมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผีมากน้อยขนาดไหนเอาเป็นว่า
ครับ
ใครติดผีมากที่สุดอ่ะ ไอ้นี่ค่ะ
สานี้ครับ
เป็นคนที่ติดผีเหรอ
มันติดผีครับ
วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญของเราทั้งสามคนครับคุณโอ๊ตคุณซานีและน้องพลอย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ผู้ผู้ชมทางบ้านด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่
ครับสวัสดีค
สวัสดี
า
รับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อน
ค่ะ
ฝั่งนู้นก่อนเลย
อุ้ย
น้องพลอย
พอดีเรื่องราวของหนูอะค่ะ
ครับ
ตอนนั้นหนูเข้าไปในป่ากล้วยค่ะพี่แจ๊ค หนูจะไปหาใบตองมาห่อขนมค่ะ
เฮ้ย ครับ
หนูรู้สึกเหมือนกับว่า มันมีคนเดินตามมาค่ะ
เออ
บรรยากาศมันวังเวงมาก
เออ
หนูก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนไปหยุดอยู่ที่ต้นกล้วยต้นหนึ่งค่ะพี่แจ๊ค
เดี๋ยวนะไอ้ไอ้ป่ากล้วยมันมีต้นกล้วยเป็นร้อยร้อยพันพันเราไปต้นกล้วยต้นนี้เลยเหรอ
จริงๆทั้งสวนมีอยู่ต้นเดียวค่ะพี่
เฮ้ยป่า
หนูล้อเล่นค่ะ
ป่ากล้วย
หนูมาหยุดอยู่ที่ต้นกล้วยต้นนี้เนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วหนูเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆ
อืม
บรรยากาศมันน่ากลัวมากค่ะพี่
เฮ้ย
ทีนี้พอเดินเข้าไปเรื่อยๆอีก
เออ
มันก็มีเสียง
ฮะ
จึบ มันก็เดินมา
เฮ้ย
เดินมา
เฮ้ย
เท่านั้นแหละค่ะพี่
เฮ้ยน้องพลอยน้องพลอย
จะ ค่ะคะ
พี่ว่าพอก่อนมันมันพี่ว่ามันอึดอัดมากเรื่องนี้มันอึดอัดจริงๆ
คือแต่พูดเรื่องผีอะพี่
อึดอัดเพราะมึงเนี่ย ที่มีตั้งเยอะตั้งแยะ
อุ้ยกลัวอีพลอยเล่าน่ากลัว
โอ้โห
คือตอนนั้นเนี่ย
พอเข้าไปปุ๊บ ได้ยินเสียง
มันได้ยินเสียงนิดนึงแล้วหนูก็ปลอบใจตัวเองว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก
เออ
ผีเผลออ่ะมันจะมีที่ไหนกัน มีเราก็ไม่ต้องกลัวหรอกเราก็มีเหมือนกัน
เออ
หนูก็เลย
โทษทีนะมึงเล่าหรือมึงอ่านเนี่ย มึงอ่านไปเรื่อยๆอ่ะ
ผีอะไรวะ
เหมือนเหมือนเหมือนมึงอ่านไปแบบหาทางลงไม่เจออ่ะ
ผีอะไรก็มีเหมือนกันวะ
ทีนี้เนี่ยหนูก็เลยตัดสินใจว่าตัดใบตองมาเลยดีกว่า
อุ้ย
เออ
หนูก็ตัดฉับ ฉับ ฉับ
เป็นยังไง
ก็ไม่เป็นไงค่ะได้ใบตองออกมา
อ้าว แล้วที่บิ้วมา
กำยังกำลังกำลัง
ยังไม่มาอีกเหรอ
กำลัง
หนูก็เดินต่อไปเรื่อยๆ
เอางี้อีพลอยมึงฟันที่ต้นเลย มึงฟันที่ต้นเลย
ก็อาจจะปู story ก่อนแป๊บนึง
กูอยากเจอผีแล้ว
แป๊บนึงใจเย็นนี่
เล่ามา ไปต่อ
ฟังเรื่องผีเราต้องใจเย็นๆ
หนูก็เดินมาเรื่อยๆทีนี้เนี่ยหนูก็ได้ยินเสียงว่ามันมีเสียงฝีเท้าเดินตามหนูค่ะพี่
เฮ้ย
หนูก็รู้สึกแปลกๆพอเดินต่อก็ยังได้ยินอยู่
เออ
อุ้ย
หนูก็เลยลองหยุดเสียงนั้นก็หยุดเหมือนกัน
ครับ
เฮ้ย
หนูเลยตัดสินใจหันหลังกลับไปค่ะพี่
เฮ้ย
เท่านั้นแหละ
เป็นยังไงอะไร
เจ้าของสวนเดินถือมีดมาอันเท่านี้จะฟันหนูค่ะพี่หนูไปขโมยของเขา
คือเรื่องของเรื่องไปไปฟันต้นกล้วยเขา
ค่ะพี่
ไปเอาใบตองเข้ามา
ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าของสวนถือมีดมา
ใช่ค่ะอันเท่านี้เลย
ผมเนี่ยมาที่นี่ผมต้องการฟังเรื่องผีจริงๆคุณผู้ฟังหลายท่านอยากฟังเรื่องผีจริงๆ
ค่ะ
เมื่อกี้อาจจะเป็นผีมุกนี่นี่นี่จริงจังคนนี้จริงจัง
เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมสำหรับใครก็แล้วแต่ที่ชอบเดินทางไปโรงแรมต่างจังหวัดจะต้องฟังเรื่องนี้และคุณต้องระวังให้ดีนะคะก่อนอื่นนะคะขอสวัสดีพี่แจ็คนะคะแล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกคนที่ฟังอยู่ด้วยอันนี้เป็นการเล่าครั้งที่สิบนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาด
ดี ดี
ครั้งแรก
เดี๋ยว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 
ครั้งแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเยอะไปนะ
มึงถ้ามึงตื่นเต้นมึงต้องครั้งแรก
เรื่องราวมันเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งหนูขอไม่พูดจังหวัดนะคะ
ได้
มีตัวย่อปะ
เอาจังหวัด
กทมหนค
มึงจะย่อทำเหี้ยอะไรทั้งนั้นอ่ะหนูขอไม่บอกชื่อโรงแรมนะคะแต่ว่าโรงแรมเนี่ย
เอาชื่อย่อได้ไหม
นอซอ
เฮ้ย
นอซอ
นอซอว่ะ
มึงไปบ่อยมึงไปบ่อย
โอ้
เออ
พบรตม ถนนพบรตมใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือต้องย้อนไปหลายปีที่แล้วเป็นเรื่องหลอนๆที่เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ
อืม
คือหลายคนพูดว่าที่เนี่ยเป็นอาบอบนวดเก่า ทุกคนก็จะรู้ว่ารูปแบบของห้องเนี่ยมันจะเป็นแบบห้องกระจกใหญ่ๆ
อืมใช่
นะคะเข้าไปห้องน้ำมันจะไม่มีแบบมันมันจะไม่มีอะไรกั้นเลยคือมันจะเห็นหมดเลย
มึงพูดเหมือนมึงเคยไปเลยอ่ะ
ต้องตรง เดี๋ยวเข้าไปห้องน้ำอยู่ฝั่งไหน
ห้องน้ำอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ
อยู่ฝั่งซ้ายมือ
อยู่ฝั่งซ้ายมือ
อ่า
ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นเป็นโต๊ะแบบเอ่อโต๊ะทำงานได้เหมือนโต๊ะแบบนั่งเขียนงานได้แล้วฝั่งนี้ก็มีหัวนอนที่แบบเป็นเป็นเป็นเกะเป็นเป็นที่
เอาเป็นเก๊
มีมีโทรศัพท์หัวนอนปะโทรศัพท์หัวนอน
ตั้งโคมไฟ มีโทรศัพท์หัวนอนแต่ว่าน้องเขาเอาไปละ
เฮ้ย เขาเอายันโทรศัพท์เลยเหรอโทรศัพท์บ้านด้วยนะ
ใช่ ใช่ โอ๊ยเมื่อไหร่จะเข้าเรื่องได้เนี่ยคืนนั้นพี่แจ็คหนูหลับไป
ครับ
สักพักหนูก็คิดว่าเอ้ยหรือว่าเรายังสลึมสลืออยู่ได้ยินเสียงนะคะเสียงเหมือน
อืม
ดัง
อุ้ย ขนลุก
หรือว่ามีคนมาเคาะประตู ก็เดินไปดูที่ประตูไปดูตาแมวไม่เจอใคร หรือเอาเราอาจจะหูฝาดไปเองก็ตั้งใจนอนต่อเพราะเหนื่อยมากค่ะพอนอนไปอีกปุ๊บได้ยินเสียงอีก
อุ้ยโคตรน่ากลัว
ก็เลยตัดสินใจหลับตาปุ้ง แล้วก็ได้ยินเสียงใกล้ขึ้นค่ะ
เอ้ย โอ้โห
ไกลมาก
คิดในใจเอาวะเสียงมันอยู่ตรงข้างหู
เออ เออ
เสียงมาจากลิ้นชักที่วางโคมไฟค่ะ
โอ้ ย โคตรใกล้
หนูคิดในใจว่าเอาวะเป็นไงเป็นกัน
เออ
ยังไม่ทันที่หนูจะหันไปหาลิ้นชักเลยค่ะลิ้นชักเปิดออกมาดังปึ้ง
เฮ้ย
มีมือโผล่มาสองมือเฮ้ย พี่แจ็คหามือนั้นน่ะ ซีดมากไม่มีเลือดเลย
โอ้โห โอ้
และที่สำคัญ
ย
ไม่มีนิ้วค่ะ
โอ้ยนิ้วไม่มีเหรอ
ไม่มีนิ้ว
เฮ้ยมัน
หนูตกใจมาก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตอนนี้พี่ว่าพี่ว่าเรื่องนี้มันหนักจริงตอนนี้มันหนักมาก
หนักอกหนักใจอะพี่
หนักมือหนักมือเนี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห กลัว
นั่งตักลูกแมวเลย
กลัว
มือที่ยื่นออกมาค่ะพี่แจ๊ค ยื่นออกมาจากลิ้นชักมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยหนูก็ตกใจจังหวะนั้นตกใจค่ะ
สภาพมือเป็นไงสภาพมือ
มือซีด ซีดแบบไม่มีเลือดเลยซีด ขาเราจะก้าวออกไปจากเตียงค่ะก้าวไม่ออกหลังจากนั้นหัวเขาโผล่มาค่ะ พี่ไม่มีผม
หัวล้านผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ผีไฟไหม้ตายแบบไฟไหม้
ผิวนะคะผิว ฟ้า
จมโอ้โหซีดอ่ะซีดจนฟ้า
มือซีดแต่ผิวเนี่ยเป็นสีฟ้าอมฟ้าอมเขียวเลยค่ะ สุดท้ายนะคะเขาพูดออกมาหนูกำลังจะก้าวขาออกเขาพูดว่า
โดนแล้วโดนแล้วโดน
อังอัง
โอ้โห
โตเตโมดาอิซึกิ
โดเล มาเออ
โอ้ยอีซาซาซา ทุย อันนั้นมันผีโดเรมอนไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่เปิดกระเป๋าข้างหน้าหยิบผีมาเมื่อไหร่สัตว์
ไม่แต่ว่าเปิดออกมาหนูได้ยินเสียงปุ๊บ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 
ไอ้เหี้ยเสียงโดเรมอนเหรอ
คอปเตอร์ไม้ไผ่ลอยมา
มีต่อมีต่อคอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วย
พี่แจ๊คผมกลับบ้านก่อนได้ไหม
อยู่ก่อน
ตัวท็อปอันนี้คือตัวท็อปเขาเคยไปเล่ากับผมโอ้โหแล้วเล่าเรื่องโคตรดี
เหรอคะ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขาไม่เคยเล่าที่ไหน
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนสมัยมัธยมครับ ไปเข้าค่ายกับเพื่อนๆครับก็ไปกัน รถบัสอะไรเงี้ยครับในระหว่างที่เราจะเข้า ค่ายลูกเสือครับก็จะมีศาลเจ้าข้างหน้า ทุกคนเนี่ยตามภาษาเด็กเนี่ยก่อนเข้าเราก็จะทำความเคารพกันแต่มันจะมีเพื่อนผมคนหนึ่งที่ไม่ไหว้ ไม่เชื่อแล้วก็ท้าทายว่า กูจะไหว้ทำไม พ่อแม่กูยังไม่ไหว้เลย
มันจะมีคนแบบนี้
ศาลแบบนี้กูไม่ไหว้หรอกก็แยกย้ายกันไปนอนครับพี่แจ๊คคืนแรกก็ยังไม่มีอะไรครับ พอคืนที่สองครับ ในระหว่างที่เราทุกคนกำลังรอบกองไฟกันครับพี่แจ๊ค เริ่มสังเกตว่าเพื่อนคนที่ไม่ไหว้ศาลนะครับหายไปครับพี่แจ๊ค
โอ้
หายไปจากกลุ่มหายไปจากกองนั้น ผมก็ไม่กล้าบอกอาจารย์ครับเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนไปแอบสูบบุหรี่หรือเปล่าแอบไปทำอะไรไม่ดีพวกผมก็เลย จับมือกันกับเพื่อนอีกคนนึงว่าเฮ้ย เราออกไปตามหามันกันเถอะว่ามันหายไปไหนครับผมก็เลย เข้าไปที่ห้องน้ำครับเพราะคิดว่าเพื่อนเนี่ยน่าจะแอบมาสูบบุหรี่แน่ๆเลย เดินดูในห้องน้ำไม่มีครับแต่ว่าจังหวะจะออกมาจากห้องน้ำเห็นเงาดำๆวิ่งปุ๊บ วิ่งไปทางที่นอนที่เรานอนด้วยกันครับ มีอะไรแน่ๆเพราะว่าเห็นเงาดำๆวิ่งพวกผมก็เลยพยายามวิ่งตามเงานะครับไปที่ที่พักของเราครับพี่แจ๊คผมต้องอธิบายที่พักของเราก่อนว่าที่พักของพวกผมเนี่ยมันเป็นเหมือน shelter เหลี่ยมๆจั่วๆจะมีชั้นลอยและมีชั้นล่างซึ่งชั้นลอยเนี่ยจะเป็นชั้นที่พวกเราเก็บของกันครับเอากระเป๋าอะไรไปเก็บชั้นล่างเนี่ยเป็นที่นอนผมก็เดินเข้าไปครับ ไฟฉายหนึ่งอันวาดวับ วับวับพยายามบอกเพื่อนว่ามึงมองตามกูนะถ้าไฟฉายไปตรงไหนเราจะได้เจอพร้อมกันเพราะว่าเราก็เป็นเด็กเรากลัวครับ ฟับ ฟับ ฟับ
แล้วก็ปิดม่านนะเอารถเข้า
ไม่มีอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันมันรูด
ทำไมมันมันมัน
ฟับฟับผมเจอเวทีมวยครับไม่ใช่อันนั้น
เอาไปมีอันเป็นโหนฮา
ใช่ครับใช่ครับ
เอ้า
พี่ไปกันเหรอครับ
เห็นในเน็ตเห็นในเน็ตเคยดูเคยดู
แปลกแปลกนะครับเนี่ย ผมว่าฟับฟับไม่เจอคนครับพี่แจ๊คแต่ได้กลิ่นคาว กลิ่นคาวเหมือนกลิ่นคาวเลือด ผมก็เลยไฟฉายตวัดฟับลงไปที่พื้นเห็นเป็นรอยเท้าครับ คนเดิน แล้วก็มีสีแดงๆหยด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  ขึ้นไปบนชั้นลอย ผมก็เลย รวบรวมความกล้าเพื่อนว่าถ้าวันนี้จะเจอ
อืม
ขอให้เจอและขอให้เจอเพื่อนด้วยเพราะกลัวเพื่อน
เพราะเพื่อนที่หายไป
กลัวเพื่อนจะหายไปโดนผีเอาตัวไปครับผมก็เลยเดินขึ้นชั้นสองกึกกักกึกกักโผล่หน้าไปแค่ได้นิดเดียวครับพี่แจ๊คเพราะว่ามันแคบมากสองคนผมก็ไปไฟฉาย
อืม อืม
ว่าไปเห็นเพื่อนผมนั่งหันหลังคุด
เฮ้ย
อุ้ย
คือเจอ
หันหลังคุดคู้อยู่อย่างนี้เลยครับแล้วก็มือสั่นอย่างนี้ พูดอย่างนี้ครับผมพยายามเงี่ยหูฟังว่า มันพูดอะไรไม่ได้ยินสักทีจนพยายามจับใจความว่าเพื่อนพูดอะไรจนผมตะโกนเรียกว่าเฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ
ครับ
เพื่อนผมหันกลับมาครับพี่แจ็ค น้ำแดงๆเต็มปากหยดที่พื้นแล้วเพื่อนก็พูดกับผมตาแดงกลับว่า
อุ้ย
กูหิว กูหิว กูหิวพอไฟฉายวาบวับลงไปไม่น่าเชื่อพี่แจ็คของกระจัดกระจาย ทุกกระเป๋าของเพื่อนผมโดนค้นออกมามีแต่เศษปลากระป๋องเศษปลากระป๋องหกกระป๋องแกะออกมาวาง เพื่อนผมอะ ขโมยปลากระป๋องเพื่อนแดก
โอ้ยฮีฮีฮีอ่ะ
พี่ด่าปลากระป๋องเหรอครับ
ด่ามึงเนี่ยเอาเป็นว่าผมปิดรายการตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยพี่จบเลยเหรอ
ลาลาคุณผู้ฟังไปตรงนี้สวัสดีครับยี่สิบ
พี่
สามสิบปีที่กูทำมาคือกูต้องมาเสียรางวัลเพราะพวกมึงเนี่ย
พี่
เลอะเทอะมากเลย
พี่แจ็ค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 เอาขาด
เพอเจอร์ อะไรอะ
และแขกรับเชิญ อี พี นี้ครับพี่แจ็คเดอะโกสเย้
ปกติไม่เคยพูดหยาบออกรายการเลยเนี่ย
โอ๊ย ไม่เป็นไรเลยอยากถามพี่
นี่รายการแรกเลยเนี่ย
อยากถามพี่แจ็คว่าเคยเจอคนเล่าแบบนี้ไหมหรือว่ามันต้องสกรีนก่อนไหม
สมัยก่อนไม่มีสกรีน
เออ
สมัยก่อนรับสายสด
น่ากลัวนะ
อย่างนี้เลย
พี่เคยเจอผีอะไรแปลกสุด
ผีเคโล
ฮะ
อบอบมาเหมือนโดราเอมอน เขาก็เล่าเล่าเล่าไปเสร็จปุ๊บไอ้จังหวะที่แบบมือเขียวๆอะโผล่ขึ้นมาแล้วเขาก็โผล่หัวขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเคโลมาแล้วแม่งวางสายกึ๊บหนีเลย
ไม่ให้กูด่าด้วย
ด่าไม่ทันแล้วสมัยก่อนโทรกลับไม่ได้มันเป็นเบอร์บ้าน
ไม่แล้วผมแล้วผมอยากรู้ว่าแล้วพี่แก้ไขสถานการณ์นั้นไงพี่
ก็ต้องไหลไปบอกว่าอ๋อคือน้องเขาคงว่างเขาคงแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือแต่ว่าก็บิดออกตลกไปเลยพี่
ต้องออกตลกไปเลยอย่างพ่อป๋องก็เคยโดนพ่อป๋องโดนผีแกงกะหรี่ไก่แกงกะหรี่ไก่มาแขวนหน้าห้องแล้วเขาเออเขาไปพักที่ไหนก็ไม่รู้แล้วมีน้ำเหลืองไหลเข้ามาลอดใต้ประตูแล้วพออุ้ยเขาตกใจพอเปิดไปอีกทีนึงปรากฏ
เออ อ่า
ถุงแกงกะหรี่แตก
ว่าเพื่อนเนี่ยเอาถุงแกงกะหรี่ไก่มาวางแล้วแม่งเสือกตกแล้วก็น้ำแกงกะหรี่ไก่ไหลเข้ามา
พี่แจ็คทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้โปรโมทรายการได้เต็มที่เลยพี่
ตอนนี้ก็ทำ The Ghost Radio นะครับ หลักๆเสาร์อาทิตย์
The Ghost ครับ
นะครับก็ตั้งแต่สามทุ่มสี่สิบห้าไปจนจบรายการก็จะมีเร็วๆนี้ก็จะมีมีหนัง
ครับ
ก็จะมีหนังเดี๋ยวจะมีแถลงข่าวเร็วๆนี้ครับ
โอ้เป็นหนังจากจากเรื่องเล่า
หนัง สร้างจากเรื่องเล่าใน The Ghost Radio
เป็นเป็นตอนสั้นๆหรือเป็นหนังยาวหนัง
หลังหนังโรงเลยครับหนัง
โอ
รอดูเลย
โรงเลย
้มีชื่อเรื่องยังพี่
ยังครับยังครับยังยังเป็นโปรเจกต์อยู่
อ่า ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำแต่ว่า
ยังครับแต่ปีนี้ได้ดูแน่นอนปีนี้ได้
โอ
โอ้ถ่าย้ปีนี้
ดู ถ่ายปีนี้ได้ดูปีนี้ใช่ครับ
ฉายปีนี้เลย ว้าวรอดู
รอดู
รอ
ครับผม
ใช่
ดูรอดูรอดู
ถ้าทำเป็นแบบหลาย ๆ ตอนน่าจะสนุกนะแบบ
ก็จะมีซี
ใช่ใช่
เจาะเรื่อง
รีส์ด้วยแต่แต่เนี้ยอยู่ระหว่างการพูดคุยกันอยู่
แต่พี่แจ็คก็ทำหนังสั้นเรื่องผีอยู่แล้ว
เป็นหนังลงช่อง YouTube
อืม
ช่อง The Ghost Studio ก็เป็นหนังสั้นที่มาจากเรื่องเล่าในรายการแหละครับ
ครับ ใครชอบเรื่องผีนะครับก็โอ้ไม่ต้องแนะนำแล้วล่ะ
ตามฟัง ใช
The Ghost ฟังกันทั้งบ้านทั้งเมือง
่ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณอาหารแมวด้วยพด
จริงค่ะ
ใช่ครับผม
โอ้นี่ฟังจริง
แฟนคลับแฟนคลับ
เขาฟังจนเขาถอดไดอะล็อกคนเล่าได้หมด
ขอบคุณพี่แจ็คมากนะครับพี่
โอ้ขอบคุณนะยินดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมาก
มากขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสนุก
ครับยินดีมากๆ
ขอบคุณครับ
มาก
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ